ป่นหนึ่ง เขาเขาบ่มักกินสุก
นี่พี่น้องจะพามาหาเห็ดนะจ๊ะ เรามาลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่า สวัสดีพี่น้องป่องป่ายนี่วันนี้จะพามา หาเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดโคลนนะคะ ดูซิว่ามันจะมีไหม ไปตามมาดูกันเลยจ้า นี่แล้วก็เดินมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนเพื่อนมัน นี่ถ้าออกก็ออกหมดเลยนะคะ แถวนี้นะ เราเดี๋ยวไปเดินดูกันนะ ว่ามันมีไหม เดินไปกันค่ะ เดินตามไปเลย เดินมาก็มาเจอแต่ว่าไม่ใช่ของกินนะ อย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้เห็ดตายเบื่อ อันนี้คือเห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษนะ นี่เราก็จะมาดูแถวนี้นะ เพราะว่ามันมันจะออกตรงนี้นะคะ มันจะออกตรงนี้ เรามาหากัน ตรงนี้เขาบอกว่ามันออกดีนะคะ นี่หามาหามาก็เจอละ หนึ่งดอก มันอาจจะแก่หน่อยนะคะ มีอีกไหมอ่ะ นี่ <laughs> นี่สองสามดอก มีดไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ออกที่ <laughs> มันกำลังออกนะคะ มันยังออกไม่เยอะนะ ถ้าออกเยอะเต็มเนี่ยค่ะ นี่เจออีกหนึ่งดอกนึง นี่ มันออกที่ มองเลย ดอกสองดอก มันเคยออกทุกปี นี่ นี่ได้ปนหนึ่ง <laughs> พอได้ปน <laughs>